สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับวันนี้เราอยู่กับตัว FORTUNER นะครับตัวนี้ปี 06 นะฮะ ก็ตัวแรกๆเลยนะฮะก็ติดตั้งนะครับกรอบตรงรุ่นนะครับ สำหรับAir Digital นะครับก็คือพอดีเป๊ะเลยนะครับอันนี้เป็นจอ 9 นิ้วนะครับ ตัวนี้สเปคสูงสุดตอนนี้ก็จะเป็น 2 CPU นะครับ 3.2 GHz RAM 4 ROM 64 HDMI out แล้วก็ DSP มี DSP ในตัวนะครับถอดรหัส 32 บิตนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราได้มาลอง คุณภาพของ HDMI out ด้วยนะครับเดี๋ยวจะรออีกสักกลางๆคลิปนะฮะก็ตอนนี้เรารีวิวจอด้านหน้าก่อนนะครับตอนนี้ผมปล่อย Hotspot ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา test ดูนะฮะผมจะปิดทุกแอปนะฮะแล้วก็จะให้ดูประสิทธิภาพการทำงานนะครับของเครื่องนะครับเปิด Google Map นะครับ มาแล้วครับ render มาเลยนะครับตัวนี้ Midnight Black นะครับลืมบอกไปเดี๋ยวเราลง YouTube Band ให้ลูกค้านะครับ ก็จะได้ไม่มีโฆษณานะครับในการทำงานนะครับ ให้ดูการ render นะฮะ อีกทีนะฮะ Google Map นะครับแล้วก็กลับไปที่ YouTube Band นะครับ เดี๋ยวให้ดูพร้อมกัน2หน้าจอเลยนะครับ Big C นครสวรรค์ เนี่ยฮะก็คือโชว์กันทำงาน2หน้าจอเลยทีเดียวเลยนะฮะ มันเด้งเปิดโคมขึ้นมานะฮะไม่เป็นไร เนี่ยฮะก็คือเราให้ดูเลยว่าสถานการณ์จริงเนี่ยการทำงานเนี่ย ของ2 CPU RAM 4เนี่ยก็ค่อนข้างเสถียรเลยนะฮะ ข้างหนึ่งเล่นโครมอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะกลับไปที่ YouTube Van อีกทีนะครับ ข้างนี้ไปแล้วฮะ นำทางได้แล้ว
มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวขวา
เมื่อกี้คือเปิด3แอปพร้อมกันนะครับ Render นะครับ ลื่นนะฮะ การ์ตูนโดราเอมอน
ย้ายบ้านด้วยแผนที่โยกย้าย
ผมหาใหม่นะครับ เซ็นทรัลลาดพร้าว นะฮะ โทรอะไรใช้ได้ปกตินะครับ นะฮะ ครบเลยนะฮะ ตัวนี้คือเปิด2หน้าจอพร้อมกันทำงานพร้อมกันสลับไปสลับมาให้ดูเลยนะฮะว่ามันเสถียรขนาดไหนนะครับ แล้วก็มีตัวทีวีออนไลน์ให้ลูกค้านะครับ ก็สามารถดูได้นะครับเป็นคุณภาพเป็น Full HD เลยนะครับ แล้วก็ ไม่มีโฆษณาไม่มีอะไรเดียว
รายงานจากพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้วก็แก้ไขข้อมูลนะคะยืนยันว่ายก
อันนี้เปิดจากทีวีออนไลน์นะครับ
เสียชีวิต
เดี๋ยวเราไปดูจอหลังกันครับ ดูจอเพดานหลังนะครับ ตัวนี้เป็น DISTINCT นะครับ 13 นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้รับเป็น Full HD มาจากด้านหน้านะ ด้านหน้าปล่อย HDMI out ออกมานะครับ ดูสัญญาณที่เขารับได้นะครับ
7 วันใช่ไหมคุณสำหรับ
1080p นะครับ ที่ 60 Hz นะฮะ ก็คือกระพริบภาพประมาณ 60 ครั้งต่อวินาที
ซึ่งคนที่แถลง
รับเต็มเลยครับ Full HD นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ย การรับ HDMI out เนี่ยมาจากจอหน้าเนี่ย ถ้าบางตัวปล่อยออกมาแค่ 710 ก็ได้แค่ 720 ครับ ตัวนี้ปล่อยเต็มเลย 1080 ก็ขึ้นอยู่กับจอเพดานด้วยนะครับ จอเพดานบางรุ่นก็รับได้แค่ 720 นะครับ นี่คุณภาพเต็มเลยทีเดียวนะครับ
ในเลือด
ลูกค้าสนใจนะครับ ติดตั้งจอแบบนี้นะครับ ชัดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ 088 นะครับ 2863189 นะครับ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ